8 สรรพคุณของน้ำผึ้งที่คนส่วนใหญ่อาจยังไม่รู้ 1. น้ำผึ้งช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของเราครับผม สรรพคุณของน้ำผึ้งข้อแรกที่หลายคนอาจยังไม่รู้ครับเพราะน้ำผึ้งสามารถช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้ครับโดยในน้ำผึ้งครับมีแบคทีเรียชนิดดีนะครับไพโอบไอโอติกครับและเลปโตบาซิลลัสครับช่วยให้ลำไส้แข็งแรงและสามารถขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นครับนำน้ำผึ้งผสมกับน้ำอุ่นและน้ำมะนาวครับดื่ม1แก้วครับในตอนเช้าหลังจากตื่นนอนก่อนอาบน้ำแปรงฟันรับรองว่าจะช่วยให้เรานะครับขับถ่ายดีและรู้สึกโล่งสบายได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. น้ำผึ้งช่วยบรรเทาอาการหวัดครับผม การเป็นหวัดครับก็จะมีอาการเจ็บคอไอครับ อย่างที่รู้ว่าสรรพคุณของน้ำผึ้งครับในทางยานั้นมากมายสรรพคุณน้ำผึ้งครับที่นิยมมาใช้ก็คือการเพิ่มความชุ่มชื้นในช่วงที่มีการเจ็บคอแต่รู้หรือไม่ว่าสรรพคุณทางยาของน้ำผึ้งครับยังสามารถช่วยบรรเทาอาการหวัดได้อีกด้วยเพราะว่าน้ำผึ้งครับมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อได้ดีครับหากเริ่มมีการหวัดหรือเจ็บคอเมื่อไรครับ แนะนำนะครับให้ทานน้ำผึ้งผสมกับน้ำอุ่นครับหรือว่าจิบกับน้ำผึ้งน้ำอุ่นๆได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจครับผม อีกสรรพคุณของน้ำผึ้งครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งที่หลายคนอาจก็ยังไม่รู้ครับน้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดอย่างเช่นลดความดันโลหิตและลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับอาจจะเป็นเพราะน้ำตาลที่พบในน้ำผึ้งครับเป็นน้ำตาลประเภทฟรุตโตสซึ่งให้ความหวานเทียบเท่ากับน้ำตาลปกติแต่ให้แคลอรี่ที่น้อยกว่าครับและยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นได้ช้ากว่าน้ำตาลปกติครับน้ำผึ้งครับยังเป็นน้ำตาลที่เกิดจากผลไม้และดอกไม้ตามธรรมชาติสรรพคุณของน้ำผึ้งจึงมีวิตามินต่างๆที่มีประโยชน์มากต่อร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ช่วยรักษาบาดแผลครับผม สรรพคุณของน้ำผึ้งครับสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ดังนั้นครับน้ำผึ้งสามารถช่วยรักษาแผลและสมานแผลให้หายเร็วได้ครับโดยใช้น้ำผึ้งนะครับทาแผลทั้งสดและแผลเปื่อยได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 5. น้ำผึ้งช่วยให้หลับสบายครับผม สรรพคุณของน้ำผึ้งครับนอกจากช่วยในด้านสุขภาพแล้วสรรพคุณน้ำผึ้งในการช่วยเรื่องความผ่อนคลายครับก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กันครับสำหรับใครที่มักมีการนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิทครับขอแนะนำครับน้ำผึ้งผสมกับน้ำอุ่นหรือนมอุ่นๆครับความหวานของน้ำผึ้งจะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกดีและรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้นทำให้เรานอนหลับได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆทุกคน 6. ช่วยชะลอวัยครับผม หลายคนได้ยินมาครับสรรพคุณน้ำผึ้งนั้นเป็นยาอายุวัฒนะครับช่วยในการชะลอวัยได้ครับเป็นเพราะว่าน้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ครับซึ่งมีคุณสมบัติสุดมหัศจรรย์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและเต่งตึงให้แก่ผิวพรรณครับทำให้การ เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นเป็นไปได้ช้าครับช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้ดูสวยงามช่วยลดปัจจัยการเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆและยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้อีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน 7 ช่วยให้ผิวใสและสวยขึ้นครับผม สรรพคุณของน้ำผึ้งครับในด้านความสวยความงามก็ถือว่า เป็นสมุนไพรครับและสารจากธรรมชาติครับโดยเฉพาะครับสรรพคุณน้ำผึ้งในแง่ของความงามสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสิ่งสกปรกบนผิวหน้าครับและในน้ำผึ้งครับยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่างๆที่มีประโยชน์ต่อผิวหน้าและเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆทุกคน 8 ช่วยบำรุงเส้นผมครับผม การใช้น้ำผึ้งครับช่วยในการบำรุงเส้นผมครับโดยสรรพคุณของน้ำผึ้งจะช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรงมากขึ้นครับอีกทั้งยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจสะสมอยู่บนหนังศีรษะโดยที่ไม่รู้ตัวโดยวิธีการใช้สรรพคุณของน้ำผึ้งคือหลังจากที่เราสระผมเสร็จให้ใช้น้ำผึ้งผสมกับน้ำมันมะกอกครับนำมาชโลมบนศีรษะให้ทั่วทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีแล้วจึงล้างออกรับรองเส้นผมจะนุ่มสลวยและแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน